นะครับมันก็ต่อกับตัว part 3 ของตัว Diamond Island Community Hall นะครับ part 3นี่จะยาวนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะแบ่งเป็นภาคย่อยๆไปเลยละกันนะครับ อันนี้จะเป็น 3-1 นะครับสำหรับตัว โปรเจกต์นี้ ต่อไปที่เราจะมาทำนะครับ เราจะมาทำตัวเสานะครับของตัว building ข้างในนะครับ layer ข้างในหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วจะเป็นทำส่วนนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ที่เอาไว้เป็นตัวแกนหลักของตัวโครงสร้างของ โครงการนี้นะครับ ก็คือเป็น layer building นะครับ ที่อยู่ข้างในจะเป็นแนวแกนตั้งนะครับ ก็คือ เราได้ทำ curve ไปแล้วนะครับ จะเป็นชื่อว่าตัวนี้ครับ building vertical curve ตัวนี้นะครับจะเอา curve ตัวนี้มาใช้เพื่อ สร้างโปรไฟล์ของตัว ไม้ไผ่ขึ้นมานะครับ หลังจากตอนนี้เรามีอยู่เส้นเดียวถูกไหมครับเดี๋ยว copy มันมาก่อนตอนนี้มีอยู่เส้นเดียวเราจะต้องสร้างเส้นเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นผมจะ ทำการแบ่ง curve พวกนี้นะครับ เป็น ส่วนๆแล้วเราจะสร้างตัววงกลมขึ้นมานะครับ ในแต่ละส่วนที่โดนแบ่งของตัว curve แล้วเราก็จะใช้คำสั่งตัว interpolate นะครับ หรือว่าแล้วก็ใช้คำสั่ง pipe นะครับ เพื่อสร้างเป็นความหนาขึ้นมา ตัวโปรไฟล์ของตัวเสานะครับคร่าวๆนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ จะเป็น อาจจะไม่ถูกต้อง 100% นะครับ อันนี้แต่ว่าเราก็จะมาสร้างหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นทั้งหมด 4 แถวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ทั้งหมดเป็น 7 แถว จะเป็น 4 แถวนะครับ นี้จะเป็น 7 แถว เราก็จะเอาตรงนี้แหละครับ ไป วางไว้สร้างอันนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีสมมติว่าอาจจะเป็นเส้น อันนี้คือเส้นของแกนเสาที่เรามีนะครับ อันนี้ขึ้นมาเราจะสร้าง ตัวชุด curve ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ อาจจะไปอยู่ตรงนี้ก็ได้ไอตัวตรงนี้นะครับ เส้นนี้อาจจะไปอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ นะครับ เรามาทำกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ ทำการแบ่ง เส้นนี้นะครับ ขึ้นมาก่อนเป็นเพื่อเอาจุด เพื่อเอา plane นะครับ เพราะว่าเราจะสร้างเป็น grid line ถูกป่ะครับไปดูที่ grid line ก่อนนะครับ ไปที่เวกเตอร์นะครับ แล้วก็ grid ตรงนี้นะครับ เราจะอันนี้ครับ ถ้าเกิดเราไม่มีอะไรเลยเนี่ย plane มันก็จะอยู่ที่ 0 0 นะครับ แล้วก็เป็น default ของมันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง สร้าง plane ที่อยู่บน curve นะครับ โดยที่เราจะต้องมีหลาย ๆ จุดหน่อยเพื่อเป็น ไกด์ในการสร้างตัว curve ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไปที่ตัว curve นะครับ แล้วก็ division จะเป็น prep frame ตรงนี้นะครับ prep frame ก็เวลาเราใช้นะครับ เราจะได้ เห็นไหมครับ เป็น plane ที่ตั้งฉากกับตัว curve นะครับ หรือถ้าเกิดเป็น horizontal frame ตัวนี้ จะได้เป็น plane ที่ ขนานกับแนว plane xy นะครับ ก็คือตัวเนี้ย เราจะไม่ใช้นะครับ เราจะใช้ตัวนี้ เป็น pref frame นะครับ เพื่อจะได้เป็นไกด์ ในการสร้าง curve ไม้ไผ่ของเราขึ้นมา ต่อไปนะครับ เรา จะมาสร้างตัวตรงนี้ถูกป่ะครับ extend x นะครับถือว่าเราตีว่านี้เป็น 4 ถูกป่ะครับ แล้วก็พิมพ์ 4 เข้าไป extend y นะครับ เป็น 7 ถูกป่ะครับ แล้วก็พิมพ์ 7 เข้าไป ส่วน size นะครับ เราก็คือขนาดของแต่ละตัวไม้ไผ่ของเรานะครับ เราตีต่างว่าเป็น 0.05 นะครับ หรือ 5 เซนไปก่อนนะครับปึ๊บ ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่แค่ตรง 00 ที่เดียวนะครับ เพราะว่า plane ตรงนี้เราไม่ได้ใส่ให้เขา ถ้าเกิดเราใส่ plane ให้เขาไปนะครับ มันก็จะมาอยู่ตามจุดที่เรามี plane ตรงนี้นะครับ ที่อยู่บน curve ของเรา แล้วก็ใส่ frame เข้าไปปุ๊บ เห็นไหมครับว่าเราได้ละ อันนี้คือ x อันนี้คือ y นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องสลับกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้อยากได้แนวนี้ถูกครับ เราอยากได้แนวประมาณนี้ สมมติว่าเราอยากได้เส้นของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเส้นไกด์ของเราที่เรามี เพราะฉะนั้นเราอาจจะ ต้องหมุนมันนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนจาก x 10 y เป็น 7 ละกัน แล้วก็ x 10 เอ้ย x 10 x เป็น 7 นะครับ และ x 10 y เป็น 4 นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะต้อง move นะครับ move ตรงนี้นะครับ มาไว้ตรงนี้ เพื่อ ให้มันอยู่ตรงกลางครับ หรือว่าจริงๆแล้วอาจจะต้อง move จากตรงนี้มาเลยก็ได้นะครับ เอาอย่างนี้ move จากตรงนี้นะครับ มาไว้ตรงนี้ เพื่อให้ได้เป็นนะครับ เส้นอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ตัวไม้ไผ่จะมาอยู่ข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้อง move จากตรงนี้มาตรงนี้นะครับ วิธีการนะครับ เราก็ จะเรียกคำสั่ง move มาก่อนนะครับ geometry ก็คือเซลล์นะครับ ตัวต่อไปนะครับ motion motion เนี่ยเราจะต้องอ้างอิงของแต่ละ grid ถูกป่ะครับ เพราะว่าแต่ละ grid เนี่ยมันเอียงไม่เท่ากันและอยู่บนคนละ plane กันหมดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเอาข้อมูลของ plane เนี่ยครับมาใช้ เพราะฉะนั้นผมจะ deconstruct plane ออกมานะครับ เป็น d plane ตัวนี้ เพื่อเอาข้อมูลเนี่ยครับเป็นเวกเตอร์ x กับเวกเตอร์ y ของแต่ละ plane ออกมาใช้นะครับ ส่วนเวกเตอร์เนี่ยที่เราเอามาใช้เนี่ยเราก็จะใช้ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็เวกเตอร์ x นะครับเราก็จะใช้คำสั่งคูณเพื่อ ใส่ระยะของ ใส่ความยาวของเวกเตอร์นะครับสมมติว่า x เนี่ยเราใช้เป็น7ถูกป่ะครับ7เนี่ยแล้วก็เอาให้มันเป็น 7 เลยละกัน เพราะว่า มันจะต้อง move ตรงนี้ครับมา 7 อันถูกป่ะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ 7 คูณเข้าไปนะครับ ส่วน แต่ว่าเราก็มีนิดนึงนะครับ เราก็ต้องคูณว่าแต่ละ grid เนี่ยมันยาวเท่าไหร่ถูกป่ะครับ เพราะฉะนั้น size เนี่ยมันก็คือ 0.05 เพราะฉะนั้นผมจะคูณตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเราก็คูณ multiply ไปเลยก็ได้นะครับ เพราะมันมีเนี่ยครับ ถ้าเกิดซูมเข้าไปอีกนะครับ มันจะเพิ่มตัวบวกได้นะครับ ให้มันมี input ได้มากขึ้นนะครับ เราก็จะเรียก vector x ก่อนนะครับ แล้วก็ 7 7คูณกับ 0.05 นะครับ เราก็จะได้เวกเตอร์นี้แล้วนะครับ อ่ะลอง test ก่อน ถ้าเราจิ้ม motion เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็จิ้มเซลล์เข้าไปปุ๊บ จะเห็นว่านะครับ มันไม่ move อย่างที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้องดูที่ data structure ของตัวนี้นะครับ จะเห็นว่า simplify เนี่ยให้ดูง่ายปึ๊บตอนนี้นะครับ grid ที่เราได้เนี่ยจากคำสั่ง grid เนี่ยมันจะเห็นไหมครับว่ามันเป็น 0 0 0 0 0 1 ไปเรื่อยๆนะครับ เป็น 7 แถว แถวละ 4 ตัว เพราะฉะนั้น data structure ที่เกิดขึ้นกับตัวอันนี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็นนี้ อันนี้เป็น 0 ตรงนี้นะครับ ตัวตำแหน่งที่ 3 ตรงนี้ เป็นบอกว่าไอตัวเนี่ยนะครับ เป็นตัวบอกชื่อของแถวนะครับ อันนี้เป็นแถวที่ 0 ไปเรื่อยๆ 0 1 2 3 4 5 6 นะครับ 0 ตัวที่ 2 ตรงนี้นะครับ บอกว่าเป็น grid ที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่บน curve นั้นนะครับ นี่ก็คือแปลว่าอันนี้เป็น grid แรก แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ จะบอกว่ามันอยู่บน curve ไหนนะครับ ถ้าเกิด 0 ก็แปลว่า curve 0นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ต่อไป แต่สิ่งที่เราได้มาจากตัว multiplication ตรงนี้นะครับ ก็คือ vector x ของ plane นั้นๆ ถูกป่ะครับ อันนี้มี plane เดียว นี้มี plane เดียว นี้ plane เดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย data ที่เราได้ตรงนี้นะครับ simplify ก็จะเป็นเนี่ยครับ0คือบอกว่าอยู่ curve ที่0ถูกไหมครับ แล้วก็ 11 เนี่ย แปลว่าในทั้งเนี่ยใน list เนี่ยมันมี 11 plane นะครับ หรือ 11 เวกเตอร์ตรงนี้ คือแปลว่าตัวนี้นะครับ มันใน list ของ0เนี่ย มันไม่ได้มี branch แยกเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะ match data ตรงเนี้ยนะครับ ผมจะต้องกราฟมันเพื่อให้นะครับ 0 0 มันเนี่ย มันแยกมาอยู่ในแต่ละ list ของมันเอง เพื่อถ้าเกิดเราเนี่ยครับ ตรงนี้ถ้าเรา shift list หรือว่าถ้าเกิดเราลดตัว data ตรงนี้ลง 1 ระดับนะครับ มันก็จะเหมือนกันตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราลดตรงนี้ แต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดเอาตรงนี้มารวมกันเป็น list เดียวนะครับ ก็จะเหลือ 0 0 นะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ถ้าฟังแล้วอาจจะงงนิดหนึ่งนะครับอาจจะต้อง ทำความเข้าใจกันหลายรอบนิดนึงนะครับอันนี้เป็นเรื่องยากนะครับ แล้วก็ shift path นะครับ เพราะว่าเรามีตัวเนี่ยครับ เรามีเวกเตอร์อยู่อันเดียวถูกป่ะครับ เราต้อง move จุดเนี่ยทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวจุดในเนี้ยมันไม่ควรจะโดนแบ่งเป็น list ข้างในและ list ละ4เนี่ยมันควรจะอยู่ทั้งหมดเป็น list เดียวเลย28เอ้ย28 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตรงนี้นะครับมา shift path ปุ๊บ data ใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็เนี่ยครับจะเป็น 0028 นะครับ พอเรากราฟตรงนี้ เราก็เลยบอกว่าโอเค แต่เราเวกเตอร์เนี่ยแทนที่จะให้มันอยู่ทั้ง list เดียวนะครับ มี 11 ตัว ก็จะให้แยกเป็นแต่ละ list เพื่อบอกว่าโอเคเวกเตอร์ตรงนี้ ทำกับตัว เพื่อบอกว่าเวกเตอร์ตรงนี้นะครับ เวกเตอร์เราใช้ตัวไหนใช้ x อยู่เวกเตอร์ตรงนี้ จะทำกับตัวนี้ทั้งหมดนะครับ แยกกันเลย พอเรา move แล้วนะครับ มันจะถูกต้องนะครับ อันนี้ เพราะฉะนั้น geometry เนี่ยจะใช้ตรงนี้แทนนะครับปึ๊บ ส่วน motion เรากราฟแล้วโอเค ก็จะเปิดดูนะครับ เห็นได้ว่าตอนนี้ครับมัน move ละ แต่ว่ามัน move ผิดทางอยู่ เพราะว่ามันควรจะ move มาตรงนี้ถูกป่ะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ reverse vector นะครับ ซึ่งตรงนี้คือ motion เราจะเรียกคำสั่ง reverse vector ออกมา ตรงนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเค มาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับ เข้าใจใช่ไหมครับว่าโอเคเรามี grid อยู่นะครับ แล้วก็เรามี grid อยู่นี้ เราต้องการ move มันมานะครับ move ไปตรงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ ก็เลยต้อง reverse เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ reverse มันก็จะ move ไปอย่างนี้ถูกป่ะครับเราก็เลยต้อง reverse ให้มัน move มาข้างล่างครับ ต่อไปนะครับ เราต้อง เอาตรงนี้มาไว้ตรงกลางถูกป่ะครับ เราก็ต้องเอาจุดตรงกลางตรงนี้มา move มาไว้ตรงนี้ ก็คือ ตัวเราจะใช้ x 10 y ตรงนี้นะครับ ก็คือ 4 ใช้วิธีเดียวกันนะครับ แต่เราจะใช้เวกเตอร์ y copy ตรงนี้ออกมา ตรงนี้มี 4 นะครับ เราก็จะใช้ 4 จิ้มเข้าไป แต่ว่าเราจะใช้แค่ครึ่งเดียวถูกป่ะครับ เพราะเราถ้าเกิด move 4 มาเนี่ย มันก็จะมาจุดตรงนี้มันก็จะมาอยู่ตรงนี้เลย ซึ่งเราไม่เอานะครับ เราก็จะคูณเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็น 0.5 เพราะเราจะใช้แค่ครึ่งเดียวถูกป่ะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือเวกเตอร์อ่ะนี่เป็นเวกเตอร์ y นะครับ ตรงนี้ เวกเตอร์มันสามารถบวกกันได้นะครับ ถ้าเกิดอย่างเช่น เอาไฮนี้ก่อน มีตรงนี้อยู่ โอเค สมมติว่าเรามีเวกเตอร์ตรงนี้อยู่ครับ บอกว่าให้มัน move มาทางนี้ ทั้งถูกป่ะครับ เสร็จแล้วเราบอกว่าให้มัน move มาทางนี้ ครึ่งหนึ่งถูกป่ะครับ ถ้าเราใช้เวกเตอร์บวกกันนะครับ เราก็จะได้เวกเตอร์อันนี้ออกมา ก็คือเราไม่ต้องมา move อีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็สามารถใช้เวกเตอร์ operation นะครับ ในการบวกมัน ปุ๊บนะครับ เราเอาเวกเตอร์ที่ reverse นะครับ บวกกันปุ๊บนะครับ เราก็จะ ได้เวกเตอร์ที่ move ทางเวกเตอร์ x แล้วก็ move ทางเวกเตอร์ y ต่อกันนะครับ แล้วเราก็จิ้มไปที่ motion ปุ๊บ อันตัวนี้ก็คือจะได้เป็น grid ขึ้นมา อ้าว ซึ่งตัว y ก็ต้อง reverse เหมือนกันครับ เพราะอย่างนั้นเราจะ reverse ทีเดียวก็ได้นะครับ เราก็บวกกันก่อนนะครับ แล้วเราก็ reverse แล้วเราก็จะได้ตัวตำแหน่ง grid ที่เราอยู่ต้องการนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะมาทำ curve นะครับ เราไม่ได้ต้องการเป็น grid สี่เหลี่ยมถูกไหมครับ เราต้องการเป็นเส้นเป็นจุดนะครับ เพื่อจะสร้างเส้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมจะใช้คำสั่ง area นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้คำสั่งก็เรียก ปักหมุดไปก่อนนะครับ ก็คือตรงนี้ ผิดอันอึ๊บ โอเค อันนี้ก็ชื่อว่าเป็น คอลัมน์ grid point แล้วนะครับ เราได้จุดนะครับที่เกิดขึ้นมาตาม curve ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะสร้างเส้นเนี่ย ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดเราใช้คำสั่ง interpolate curve นะครับ เลยเนี่ยเห็นไหมครับ เส้นมันก็จะวิ่งอย่างนี้ เราไม่ได้ต้องการครับ เราต้องการ flip matrix นะครับ เพื่อให้เส้นตรงนี้มันวิ่งไปใน กลับทิศทางนะครับ แต่ว่า จิ้มให้ดูนิดนึง ตอนนี้นะครับตัวนะครับผมลองใช้ flip matrix ตัวนี้นะครับ มันจะขึ้น error นะครับ เพราะว่า เนี่ยครับ all path may only differ at a single locus แปลว่าตัวชื่อของตัว branch ตรงนี้นะครับ ต้องเป็นอันเดียว มันไม่สามารถจะ flip matrix ถ้าเกิดตัว branch ตรงนี้มันมีมากกว่า1ตำแหน่งได้ เพราะฉะนั้น เราไม่สามารถใช้ flip matrix ได้นะครับ เราก็ต้อง ใส่สลับเฉพาะตัวสุดท้าย ตรงนี้ไอ้ศูนย์เนี่ยครับ มันต้องสลับกัน เราจะใช้คำสั่งอื่นที่ชื่อว่า path mapper นะครับ ไปที่ set นะครับ tree แล้วก็ path mapper ตรงนี้ ก็คือ part mapper เนี่ยเราสามารถ ใส่กฎเข้าไปให้มันได้นะครับ ว่าเราจะจัดการตัว list ตรงนี้ยังไง ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องมี คลาสพิเศษสำหรับตัว component อันนี้เลยนะครับ แต่ว่านี่ผมจะอธิบายคร่าวๆไปก่อน ก็คือหลังจาก ที่เราใส่ part mapper ไปแล้วนะครับ เราก็จะคลิกขวานะครับ แล้วก็ create new mapping เพื่อบอกว่าโอเค ไออันแรกคือ A อันหลัง2คือ B นะครับ หลังจากผ่าน mapper นี้แล้วเนี่ย อันหลังก็จะเป็น A กับ B เหมือนเดิม ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้ทำตัวอะไรใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ interpolate curve ไปเนี่ย มันก็จะเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยถูกป่ะครับแต่ถ้าเกิดเราจะแก้ไขเนี่ย เราต้องดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ซึ่งอันนี้มันไม่ได้ใส่อยู่ ถ้าเกิดเราบอกว่าเราจะให้เอาตัว index ของแต่ละ item มาคิดด้วยนะครับ เราจะใส่วงเล็บแล้วก็ใส่คำว่า ตัวเลขตัว i เข้าไปนะครับ ต่อไปถ้าเกิดเราบอกว่าอยากจะสลับ b กับ i ถูกป่ะครับคือสิ่งที่เราต้องการคือเราจะเอาตรงนี้ไปไว้ที่ n เท่ากับ แล้วก็จะ n เท่ากับเนี่ยมาไว้ตรงข้างในแทนนะ ก็คือเราจะเป็น ab แล้วก็ i นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะใส่ i เข้าไปแทน แล้วก็โอเค เราไม่ต้องใส่ b ข้างหลังนะครับ พอเราใส่เนี่ยครับสลับปุ๊บ เราก็จะได้ตัว เนี่ยครับตัว list เนี่ยมันก็จะเรียงตัวอีกแบบหนึ่ง ตัว path mapper นะครับ ก็คือเอาไว้เนี่ยแหละครับ จัดการ ตัว data structure นะครับ ที่ถ้าเกิดมันมีมากกว่า 1ตำแหน่ง 2ตำแหน่งอย่างเงี้ยครับ ก็คือเราไม่สามารถใช้ flip matrix ได้ละ เราก็ต้องเรียก path mapper มาครับ หรือว่าถ้าเกิดใครใช้ plugin นะครับ ก็อย่างเช่น tree slot นะครับ ก็เราจะสามารถใช้ตัว flip last แทนได้ ลง plugin ให้ดูนะครับ เข้าไปที่นะครับ ไปโหลดดาวน์โหลดตัว plugin นะครับ ชื่อว่า tree slot นะครับ ไปที่ special folder open component first นะครับ นี้จะมีอันนี้ขึ้นมาแล้วผมก็วางอันนี้เข้าไปนะครับเห็นเนี่ยครับ ตัว plugin ชื่อว่า tree slot นะครับ ก็โยนเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีตัวนี้ครับ เพิ่มขึ้นมา แล้วเราก็จะไปดูว่าคำสั่งชื่อว่า flip last นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ ตรงนี้นะครับ ซึ่ง มันก็จะไม่สนใจว่าตัวข้างหน้าเนี่ยมันจะมีกี่ตำแหน่ง มันจะสลับแค่ระหว่างตัว digit สุดท้ายนะครับ ของตัว branch กับตัว n เท่ากับตรงนี้สลับกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องสนใจแล้วว่าไอตัว path mapper เนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง เราก็จิ้มอันนี้เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันเลย อันนี้ก็ตัว T-slot ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ ในการจัดการเกี่ยวกับตัว data structure นะครับพอเราได้เส้นนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถ สร้างวงกลมขึ้นมาได้นะครับสมมติว่าผมใช้คำสั่งที่ ผมใส่ตัว pipe เลยแล้วกันนะครับ นะครับ เนื่องจากตอนนี้ radius มันใหญ่มากนะครับ เราก็ต้องเอาตัวเนี่ยนะครับ ตัวนี้ผมขอปักไปแล้วกัน ผมจะได้ก๊อปไปง่ายๆนะครับ มันจะชื่อว่า ขอเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ เอาเป็นชื่อว่า bamboo diameter นะครับ โอเค จะ copy ไป อันนี้นะครับ copy ไปตรงนี้ ตัวเนี่ยครับ ตัว radius จิ้มเข้าไป เราจะเห็นว่ามันก็ใหญ่เกินถูกไหมครับ เราก็ต้องหาร 2 นะครับ เห็นว่าอันนี้มันจะหนักนิดนึงนะครับ ก็ตัว component ไปมันจะหนักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว nerve หมดเลยนะครับ แล้วจำนวนเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนิดนึง มันก็เลยใช้เวลานิดนึงนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ เราก็อันนี้ไว้ทำสุดท้ายตอนที่ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ หรือว่าเราจะอาจจะใช้ component อื่นนะครับ อย่างเช่น mesh pipe แทนนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ก็ เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับผม นี่เราก็ไม่ใช้แล้วนะครับ เราก็ปิดไป ประมาณนี้นะครับ แต่ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเราดูตัวงานของเขาเนี่ย เสาเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นไปตรงๆทั้งทุกอันนะครับ มันก็มีทั้ง ที่มันขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปตรงๆ แล้วก็มีบางส่วนที่ เฉียงออกไปทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ย มันก็ขึ้นไปเป็น bracing ของตัว layer อีก layer หนึ่งถูกป่ะครับ เราก็ต้องมาจัดการนะครับว่าเราจะเลือกว่าเอา curve grid line ที่เรามีเนี่ยไปไว้ตรงไหนบ้างนะครับ ก็มันก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอเอาตรงนี้ไปเป็น part 3-2แล้วกัน เราจะมาเชื่อมเส้นตรงนี้นะครับ กับตัวเส้น spiral ตรงนี้ครับ ครับ สำหรับ part นี้นะครับ ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วเจอกัน part หน้านะครับ ขอบคุณครับ